เรามาฝึกอ่านบทที่ แปด กันนะคะนักเรียน เป็นการฝึกสะกดคำจากแม่ตัวสะกดทั้ง แปด แม่ คือแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกอ แม่กบ แม่กด และแม่กบค่ะ ส่วนแถวบนนี้จะเป็นพยัญชนะอักษรสูงที่เราจะนำมาใช้ในการฝึกค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะสะกดเก่งๆ คุ้นเคยออกเสียงแม่สะกดทั้งแม่ทั้งแปดแม่ถูกเนี่ย เราก็จะฝึกจากซ้ายไปขวานะคะ จากด้านซ้ายไปขวามือ ถ้านักเรียนอยากจะจำสระให้เก่งๆ ก็ฝึกจากข้างบนลงมาข้างล่าง อาอา อีอี อืออือ อุอู ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อ่า ขออะ ขะ ขะ งอ ขัง อันนี้เต็มรูปแบบ แต่ถ้าเราเก่งแล้ว เราย่อลงได้นะลูก เป็นขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออะมอขำ ขออะยอไข ขออะกอขัก ขออะดอขัด ขออะบอขับ ขออางอขาง ขออานอขาน ขออามอขาม ขออายอขาย ขออาวอขาว ขออากอขาก ขออาดอขาด ขออาบอขาบ ขออิงอขิง ขออินอขิน ขออิมอขิม ขออิวอขิว ขออิกอขิก ขออิดอขิด ขออิบอขิบ ต่อไป ขออีงอขิง ขออีนอขีน ขออีมอขีม ขออีกอขีก ขออีดอขีด ขออีบอขีบ ขออึงอขึง ขออึนอขึน ขออึมอขึม ขออึกอขึก ขออึดอขึด ขออึบอขึบ ขออืองอขึง ขออือนอขืน ขออือมอขืม ขออือดอขืด ขออือบอขืบ ขออุงอขุง ขออุนอขุน ขออุมอขุม ขออุยอขุย ขออุกอขุก ขออุดอขุด ขออุบอขุบ ขออูงอขูง ขออูนอขูน ขออุมอขุม ขออูกอคูก ขออูดอขูด ขออูบอขูบ ค่ะ คราวนี้เมื่อเราฝึกด้านซ้ายไปขวาเพื่อจำตัวสะกดออกเสียงตัวสะกดให้ถูกต้องแล้ว ใครอยากจะทบทวนสระก็ฝึกลงมาข้างล่างนะคะ ฝึกลงมาข้างล่าง ขออะงอขัง ขออางอขาง ขออีงอขิง ขออีงอขิง ขออึงอขึง ขออืองอขึง ขออุงอขุง ขออูงอขุง ทีละแถว ทีละแถวค่ะ ยิ่งฝึกก็ยิ่งเก่ง นักเรียนขยันฝึกหลายๆเที่ยว หลายๆรูปแบบนะคะ